สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามสิบธันวาสองห้าหกสี่เวลานี้ก็หกโมง อยู่ที่ผาหัวนาค อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติอะไรนะ
แลนคา
ภูแลนคา อุทยานแห่งชาติภูแลนคาณผาหัวนาค แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ยังไม่ได้เดินไปดูวันนี้ เมื่อคืนนี้อากาศเย็นมากเลยไม่ไหวเย็นมากๆเลย แต่ว่าบรรยากาศก็ดูสวยอยู่นะ บรรยากาศดูสวยอยู่ อันนี้ให้ดูทิวบริเวณโดยรอบ ก็มีคนมากางเต็นท์นอนพักเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ก็บรรยากาศสวยงามอยู่ ตรงภูแลนคา ผาหัวนาค อาจารย์ก็อยู่อีตรงนู้นก็ถ่ายปะกล้องถ่ายวิว นี่ นี่
หนาว
พระอาทิตย์กำลังขึ้นดูสวยอยู่ ก็ดูสวยอยู่ ไปนู่นไปวิวให้ดูดูโดยรอบนะ คนก็มาเยอะ คนก็มาเยอะ หนาวลม อาจารย์ก็
ดูต้นไม้
อาจารย์ก็ดูรถเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเอาของเราลง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิว แต่ลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลย ลมแรง ตรงนี้ก็เป็นจุดรวมพลของทางเจ้าหน้าที่ เดินรับชมบรรยากาศ โอ้อันนั้นเป็นข้างล่าง ตอนนี้ก็เป็นบริเวณวัดของที่เขาจอดรถกัน
จากโน้ตถอยก่อนไปถ่าย
โอเค ไอ้ก็ถ่ายเก็บภาพ เก็บภาพไง เก็บภาพ เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ โอเคครับ บรรยากาศโดยรอบในของโบวิวก็ดูสวยอ๋อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอาจารย์อ่าสวยสวยสวยนี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ดูวิวสวย